ศาลพระภูมิไว้ที่บ้านต้องดูแลรักษายังไง ถ้าไม่ได้ดูแลจะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไร ดูแลรักษายังไงก็ได้อยากดูแลก็ดูแล เนี่ยพอเวลามันไปตั้งปุ๊บมันก็เป็นภาระแก่ชีวิตเราศาลพระภูมิไม่สามารถช่วยชีวิตเราได้ไม่สามารถดลบันดาลชีวิตให้เราดีเราเป็นอะไรตามความพอใจของตัวเองได้เราจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรเลยผลอย่างเดียวคือทำให้เราเสียตังค์ ดังนั้นอยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรใครจะอยากดูแลอยากไหว้ตามความเชื่อของตัวเองก็สามารถทำได้แต่อย่างที่บอกไปแล้วอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าไปทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองด้วยการไปทำให้ตัวเองเนี่ยผิดศีลจากการไหว้เพราะนั้นไม่จำเป็นเลยอย่างบ้านอาจารย์ทุกวันเนี้ย มีศาลพระภูมิไหมมีแต่ไม่มีใครไหว้แล้วทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยจะเอาตุ๊กตาข้างในเนี่ยออกแล้วก็เอาพระพุทธรูปเข้าไปวางด้านในแทน ก็ไม่ให้มันเสียเปล่าก็ตั้งไปแล้วหมดเป็นหมื่นนะหมดไปหลายหมื่นนะศาลพระภูมิบ้านอาจารย์ไม่ใช่หลังเล็กๆนะหลังใหญ่เบ้อเร่อเทอทั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อาจารย์ก็นึกว่าจะทำยังไงดีวะงั้นก็เอาตุ๊กตาออกให้หมดเพราะเรามีศาลแล้วไงมันเหมือนวิหารเนาะศาลพระภูมิอาจารย์ชอบอาจารย์เป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วศาลพระภูมิมันเหมือนปราสาทมันเหมือนพระราชวังมันเหมือนวิมานอาจารย์ก็เลยเอาพระพุทธรูปเข้าไปใส่ที่ศาลพระภูมิเก๋เว้ยสวยดีเว้ยใครไปใครมาก็ไหว้ศาลพระภูมิได้แต่เราไหว้เทพเทวาไหมไม่เราไหว้ใครพระพุทธเจ้าเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าตั้งแต่เช้าออกจากบ้านก็ยังไหว้ศาลพระภูมิอยู่แต่เราไม่ได้ไหว้เทพเทวาเราไหว้พระพุทธเจ้ากลับเข้ามาบ้านเราก็เจอพระพุทธเจ้าก็ไหว้พระพุทธเจ้าก่อนเลยระลึกถึงพระพุทธเจ้าในใจตลอดเวลา ศาลเจ้าที่มันเหมือนกันนะเหมือนศาลาวัดใช่ไหมเป็นเหมือนเรือนไทยก็เอาพุทธรูปเข้าไปวางเหมือนกันแล้วหาผู้หญิงผู้ชายเข้าไปนั่งรายล้อมอยู่เงี้ยนะ ให้คนไปนั่งฟังธรรม เอาตุ๊กตาไปวางจินตนาการว่าเหมือนคนมานั่งฟังธรรมที่วัดอย่างเงี้ยนะก็สวยดีเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นศิลปะที่เราชอบเราก็วางไว้อย่างนี้เราก็บูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดได้เห็นไหม สบายๆง่ายๆไม่ต้องซีเรียส ไม่จำเป็นต้องไปทุบทิ้งมานะไม่จำเป็นต้องทุบทิ้งเป็นลูกสาวค่ะ ฮะ เป็นลูกสาวค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ85ปี84ปี ที่หลงลืม แล้วดื้อบางครั้ง ต้องดุบ้าง จะมีวิธีในการดูแลจิตใจอย่างไรดีคะ คือการที่ พ่อแม่เนี่ยเฒ่าชะแลแก่ชรามากแล้วเนี่ย เวลาเราดูแลเขาเนี่ยมันได้ทั้งบุญและบาป ได้บุญยังไง ก็เรามีการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อ ได้บาปยังไงก็เรากระโชกโฮกห้ากระชากเขาด้วยน้ำเสียงกระชากเขาด้วยแขนด้วยขาเนี่ยนะบางทีเราก็ทำไม่ดีกับเขาเนี่ยมันได้บาปตรงนี้เพราะฉะนั้นการดูแลแม่พ่อเนี่ย เราต้องมีเมตตาต่อเขามาก เจริญพรหมวิหารสี่บ่อยๆเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขามากๆจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่เมตตาต่อเขาในการดูแลคนป่วยอาจารย์ลองจินตนาการเราจินตนาการตามอาจารย์ถ้าเราป่วยแบบนี้บ้าง แล้วลูกเรากระชากเราแบบนี้บ้างเราจะรู้สึกยังไง ลูกเราเลี้ยงเราแบบนี้เราจะรู้สึกทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ เราลองคิดนะคนแก่ป่านนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บการเดินการเหินมันยากลำบากแต่เรายังเดินได้ปกตินี่ออกปะ เขาเดินไม่ทันใจเราเราก็ไม่พอใจ เขาเดินช้าเราก็ไม่พอใจเขาเดินไม่สะดวกไม่คล่องเราก็ไม่พอใจ เขาเดินไม่สะดวก เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากจะแบบ มานั่งกังวากังวลเขาไม่อยากเดินเพราะเขาเดินไม่ไหวเราก็พยายามบังคับขู่เข็นว่าต้องเดินนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราเข้าใจว่าเจตนาดีแต่บางทีวิธีการอ่ะมันยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ มันเลยเป็นการสร้างวิบากกรรมให้เกิดขึ้นกับตนเองสร้างวิบากกรรมให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองเพราะอะไรเพราะเราไปทำในสิ่งที่ไม่ควรแก่การทำเพราะฉะนั้นต้องเมตตา คนป่วยอ่ะเราต้องเข้าใจว่าคำว่าป่วยอ่ะมันไม่ปกติลำพังเขาป่วยอยู่แล้วบวกกับแก่เข้าไปอีก มันจะปกติเหมือนกับเราได้ยังไงดังนั้นตอนนี้เรารู้สึกไม่ทันใจเพราะเรายังมีความแข็งแรงดีอยู่แต่ลองวันหนึ่งไม่แข็งแรงดูบ้างดิ เวลาเราป่วยเป็นไข้มากๆอ่ะแค่เราลุกมากินข้าวอ่ะอยากลุกไหมถามอาจารย์ตอบอาจารย์หน่อย ยังไม่อยากลุกมากินข้าวเลยมันอยากจะนอนอย่างเดียวใช่ป่ะเพราะมันเหนื่อยล้ามันเพลียแล้วมันป่วยมันไม่อยากจะลุกมันไม่อยากจะทำอะไร แล้วเวลาคนแก่มันป่วยอ่ะมันหนักยิ่งกว่าคนหนุ่มไข้ป่วยอีกนะ เพราะร่างกายหรือธาตุขันธ์มันแย่แล้วอาจารย์ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะเราต้องเห็นใจเขามองเห็นโทษตัวนี้มากๆถ้าเรามองเห็นโทษแบบนี้ได้จะมีอุบายเป็นเครื่องออกด้วยการพยายามมีความเมตตาต่อเขาถ้าเราน้อมตัวเนี้ยกลับมาพิจารณาที่ตัวเราเองว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นแบบเขา อาการแบบเดียวกันทรมานเหมือนกัน แล้วลูกทำกับเราแบบเนี้ยเราจะรู้สึกยังไงวะเราจะเสียใจไหมเลี้ยงมันมาแทบตายอย่างดีแต่ปัจจุบันเวลาเราแก่เฒ่ามันกลับทำท่าทำทางดุด่าว่ากล่าวเราขนาดนี้ขึ้นเสียงกระโชกห้าเรามากขนาดนี้ เราจะรู้สึกเสียใจไหมจะรู้สึกผิดหวังไหมความเศร้าหมองจะเกิดขึ้นในใจไหมเราน้อมเข้ามาใส่ตัวเราเมื่อเราเห็นโทษเหล่านั้นเราจะไม่ลงมือทำในสิ่งนั้น เพราะนั้นตั้งใจให้ดีนะอย่าไปทำพยายามเดินหลีกออกจากการเบียดเบียนนะวิบากมันมากอย่าไปทำเลยดีกว่า พระคือใครคะ พระก็คือพระสงฆ์พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า สงฆ์สาวกของพระองค์เนี่ยพระองค์นับตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป โสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ที่เรียกว่าสงฆ์ ที่เหลือที่เราเห็นกันอยู่ที่ยังไม่ใช่อริยบุคคลเรียกว่าสมมุติสงฆ์สมมุติเฉยๆยังไม่เป็นสงฆ์อย่างแท้จริง ภิกษุ ในธรรมวินัยไม่ยินดีรับเงินและทองทำไมต้องใส่ซอง ทำไมต้องรับซองใส่เงินด้วยมึงต้องไปถามพระไม่ใช่มาถามกูนะ เพราะกูไม่ได้รับเพราะกูอีกอย่างกูยังไม่ได้เป็นพระด้วย เวลาบิณฑบาตต้องรับของเท่าไหร่ จึงจะพอที่เห็นมามีเต็มบาตร แล้ว ยังจะมีเต็มย่ามด้วย ท่านจะฉันหมดหรือคะ มึงก็สารแหน่เรื่องพระอีกคนนึงนะ วุ่นวายกับชาวบ้านก็ไปหมดแล้วนะ มึงอยากรู้มึงไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ในวัดไปมึงจะได้เห็นว่าการงานเขาเป็นยังไงบ้างนะพระรับเงินรับทองผิดอยู่แล้วเป็นนิสักคียปาจิตตีเงินนั้นเป็นนิสักคีส่วนพระต้องอาบัติปาจิตตีต้องสละทรัพย์นั้นทิ้งท่ามกลางสงฆ์ดังนั้นใครรับเขาต้องรับผลจากการกระทำนั้นด้วยการต้องอาบัติถ้าไม่ยอมสละทรัพย์นั้นก็ยังต้องอาบัติปาจิตตีนั้นตลอดชีวิต เพราะเงินเป็นนิสักคีไงไม่สละทิ้งปรงอาบัติไม่จบไม่ปรงอาบัติไม่หาย ถามทางออกของทุกข์ ความออกของทางออกของทุกข์คือศีลสมาธิปัญญา ศีลห้าอาจารย์บอกไปแล้ว สมาธิคือการทำความสงบอยู่กับปัจจุบันขณะวันหนึ่งคืนหนึ่งหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมหรือใครจะเอาพุทโธติดใจไว้เลยก็ได้แนบนิ่งสนิท แนบนิ่งสนิทกันกับคำว่าพุทโธเนี่ยติดใจไว้ไม่ให้หลุดจากกันให้มันชัดเจนชัดแจ้งเห็นจริงกันกับลักษณะแบบนั้นนี่เรียกว่าชัดเจนคือมีสมาธิจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอันหนึ่งไม่ให้หลุดไปคิดเลยมีสติจดจ่อลงที่คำว่าพุทโธคำเดียวหรือรู้อยู่กับลมหายใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ให้คิดอย่างอื่นไม่ให้หลุดไปคิดอย่างอื่นนี่เรียกว่าสมาธิ พิจารณาสมาธิดีแล้วสงบเรียบร้อยแล้วจนได้นิวรณ์ห้าดับแล้วก็ให้ไปออกด้านวิปัสสนาไปพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความเสื่อมสลายแตกทำลายความไม่ใช่ตัวตนจริงของเราความทนอยู่ไม่ได้ความตั้งอยู่ไม่ได้ความมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาให้พิจารณาแบบนี้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนจริงของเรานี้เรียกว่าปัญญาหรือวิปัสสนา ทำแบบนี้ศีลสมาธิปัญญาทำบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนั้นในสันดานทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะสามารถพ้นจากความทุกข์ได้เรียกว่าเราต้องเริ่มต้นจากการศึกษาหลักอริยสัจสี่แล้วไปเดินมรรคคืออริยมรรคมีองค์แปดให้ถึงที่สุดแห่งความทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้นี่คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์มันรายละเอียดเยอะกว่านี้เยอะไปตามดูอาจารย์ย้อนหลังใน YouTube เอาละกันหรือไม่งั้นก็ ไปเข้าปฏิบัติกับอาจารย์ที่หมอเสงทุกๆเดือนเดือนหน้าจัดวันที่8มีนาวันเดียวเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ยุบเหลือแค่วันเดียวจากปกติจัดเดือนละ2วันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนก็ยุบเหลือต้นเดือนวันเดียวเท่านั้นวันเสาร์เดือนมีนาที่จะถึงนี้จะเป็นวันเสาร์ที่8ปกติอาจารย์จะจัดเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 4,000 คนทุกเดือนตั้งแต่อาจารย์จัดมา 4,000 กว่าคน แล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยจะจัดยุบลงมาหน่อยเอาแค่สัก 3,000 คนพอเหนื่อยไม่ไหวเหนื่อยเกินไปนะใครว่างก็ไปลงคอร์สได้ลงทะเบียนฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายอาจารย์เลี้ยงอาหารทั้งหมด อย่างอาจารย์จัดงานปฏิบัติธรรมครั้งหนึ่งเนี่ยเงินที่อาจารย์ไปบรรยายธรรมที่ไหนก็ตามเงินจำนวนเหล่านั้นเนี่ยอาจารย์จะเอาไปเป็นกองกลาง เพื่อเลี้ยงอาหารผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อจองโรงแรมที่พักให้กับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดได้นอนฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างพวกเราเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไกล3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเดินทางไปเนี่ยอาจารย์สำรองโรงแรมให้เลยเรานอนโรงแรมสมมติอาจารย์จัดปฏิบัติวันเสาร์เราเดินทางวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยเราเข้าไปนอนพักโรงแรมได้เลยเพื่อเช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเวลาไปฟังธรรมจะได้ไม่ง่วงเหงาหานอนจะได้ฟังอย่างเต็มที่แล้ววันที่8ตอนเย็นก็เดินทางกลับบ้านตัวเองได้เลยอย่างนี้สามารถไปได้ฟรีทั้งหมดไม่ต้องเสียตังค์สักบาทและไม่มีการเรี่ยไรเงินใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น เพราะเงินทุกวันนี้เป็นเงินจากอาจารย์บรรยายธรรมเป็นเงินจากอาจารย์หารายได้จากการบรรยายธรรมออกรายการต่างๆอาจารย์เอาเงินจำนวนนี้มาเลี้ยงดูคนที่ไปปฏิบัติธรรมเดือนละ 4,000 คน มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นปีคืออาจารย์ทำมาตั้งแต่เดือนกุมภาแต่จริงๆอาจารย์ทำมาก่อนหน้านี้แล้วปีกว่าแล้วอาจารย์ทำเมื่อก่อนทำที่บ้านแต่ที่บ้านเนี่ยมันจุคนได้เต็มที่แค่300คนมันแน่นไปหมดเลยและที่มันไม่มีก็เลยขยับมา หลังจากที่อาจารย์ดังอ่ะก็ขยับมาจัดที่หมอเสงได้สถานที่เขาก็ครั้งแรกที่จัดเนี่ยที่หมอเสงเดือนกุมภา เดือนไหนวะจำไม่ได้ สักเดือนกุมภาป่ะหมอเสงที่จัดครั้งแรก
แต่ครั้งแรกพฤศจิกา
พฤศจิกา จัดครั้งแรกกุมภามันเป็นจัดที่บ้านกุมภาปีที่แล้วเนี่ยจัดที่แล้วครั้งบ้านแล้วก็พฤศจิกาเนี่ยจัดครั้งแรกของหมอเสงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ย4 ครั้งแล้วที่จัดเป็นพันคนเนี่ยนะก็ใช้เงินจากตรงเนี้ยเข้ามาเลี้ยงดูคนทั้งหมดเนี่ยเงินที่ได้จากการบรรยายนี่แหละ มีไม่รู้อบตไหนนะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งฟังบรรยายอาจารย์ แล้วเขาก็เอาอาจารย์ไปด่า เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยไปสอนธรรมะเนี่ยไปเรี่ยไรเงิน ซึ่งอาจารย์ก็งงมากว่ากูเคยไปเรี่ยไรเงินใครที่ไหน เขาบอกว่าอบตอาจารย์ก็นึกก็ได้อ๋อเข้าใจแล้วไอ้พวกทีมงานอบตเขาเนี่ยเดินถือขันเรี่ยไรเงินกันเองไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เลยเขาเรี่ยไรกันเองแล้วอาจารย์ก็สั่งห้ามด้วยว่าห้ามเรี่ยไรในงานทุกงานที่อาจารย์ไปบรรยายธรรม อาจารย์เนี่ยจะสั่งแอดมินทุกคนเลยว่าห้ามมีการเรี่ยไรเงินโดยเด็ดขาด จะไปเรี่ยไรกันก่อนไม่เกี่ยวกับอาจารย์เป็นเรื่องของเขาเขาสามารถทำได้เพราะเขาเป็นคนจัดงานเขาเชิญเราไป แต่ถ้าอาจารย์ถึงหน้างานแล้วห้ามรับบริจาคโดยเด็ดขาดถ้ารับบริจาคอาจารย์กลับเตือนแล้วไม่ฟังอาจารย์ไม่แสดงธรรมเพราะมันขัดต่อสิ่งที่อาจารย์บอกสอน ดังนั้น จริงๆการเรี่ยไรเงินในการสอนธรรมะไม่ได้ผิดอะไรสามารถเรี่ยไรได้ไม่ได้ผิดทำได้ แต่อย่าทำต่อหน้าอาจารย์แค่นั้นเองเพราะอะไรคนมันเพ่งเล็งอาจารย์เยอะเนี่ยขนาดอาจารย์ไม่ได้เรียอะไรนะมันยังเอาอาจารย์ไปด่ากันใน TikTok ไปนั่งจับกลุ่มด่ากันนะว่าอาจารย์เนี่ยบอกว่าไปสอนธรรมะฟรีแต่ความเป็นจริงไปสั่งให้อบตปจเนี่ยเรี่ยไรเงินแล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยอาจารย์มีงาน3 งานในจังหวัดนั้นเนี่ย ระยองก็น่าจะไม่ผิดแล้วก็บอกว่าในจังหวัดนั้นเนี่ยวันนั้นอาจารย์มีงาน3งานไส้มี3งานจริงๆอาจารย์ก็จำได้เขาบอกว่าโอ้โหแล้วคิดดูว่าอาจารย์ไปเรี่ยอะไรแต่ละงานเนี่ยคนกี่คนในแต่ละที่ไปฟังกันเป็น300 300คนบางที่มีเป็นพันคนแล้วเรี่ยไงเรี่ยรายต่อคนต่อคนสมมติว่าตีไปคนละ50 บาทจะเป็นเงินเท่าไหร่มันรวยอ๋อมันรวยก็เพราะอย่างนี้นี่เองเนี่ยอาจารย์โดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงเมื่อวานอาจารย์ไปบรรยายโรงแรมหนึ่งมาเขาประกาศในไมค์ว่าใครต้องการร่วมทำบุญกับอาจารย์เบียร์ใส่ขันได้ครับอาจารย์เบรกเลยว่าอย่าพูดแบบนี้ทำไม่ได้อาจารย์ไม่รับเงินบริจาค แล้วปัจจุบันนี้อาจารย์ยุติการรับเงินบริจาคเข้ากองกลางไม่รับอีกแล้วเพราะมันมีปัญหาเยอะอาจารย์เลยขายของดีกว่า ใครอยากสนับสนุนอาจารย์ไปซื้อของเพราะมันเป็นรายได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปเสียภาษีรายได้ตัวเองแล้วเอารายได้มาช่วยเหลือคน ทำแบบนี้ดีกว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็ไม่มีใครสามารถจะมาตำหนิติติงเรื่องนี้ได้ด้วยความที่มันเป็นคนดังมากเท่าไหร่คนก็ยิ่งจับจ้องมากและจับจ้องไม่พอใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงด้วยดังนั้น เดือน มีนาประมาณต้นเดือนนิดๆอาจารย์ก็เลยจะจำหน่ายหนังสือคนตื่นธรรมเป็นหนังสือเล่มแรกที่อาจารย์ทำจริงๆอาจารย์ไม่ได้เป็นคนทำเองเขามีคนติดต่อให้ทำแล้วเขาก็จัดแจงจัดการทำโดยเอาเรื่องราวอาจารย์เนี่ยไปใส่แล้วก็วิธีการสอนแบบสไตล์ hardcore อาจารย์ก็จะอยู่ในเล่มแรกนี้หนังสือเนี่ยรายได้ทั้งหมดเข้ากองกลางเหมือนกับการบรรยายธรรมเลยจะไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวของอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นเพราะอาจารย์จำเป็นต้องหาเงินวิธีการง่ายที่สุดคือพิมพ์หนังสือแล้วขายใครซื้อก็เท่ากับได้ช่วยอุดหนุนในการเอาเงินตรงนี้ไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาทำประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งคือการเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมสองการบริจาคเงินให้กับสถานที่ต่างๆอย่างตอนนี้อาจารย์กำลังจะบริจาคสถานพินิจอาจารย์มีการขอแอร์ไม่ได้ขอหรอกไปเล่าให้เขาฟังแล้วเขาเสนอตัวแต่เราเสนอกับเขามานานบอกมานานขอมานานก็เงียบ อาจารย์ก็เลยว่าไม่ต้องไปพูดกับเขาแล้วเสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์ซื้อเองอาจารย์ซื้อเองคำว่าซื้อเองเนี่ยไม่ใช่เงินกองกลางเลยนะเงินส่วนตัวล้วนๆที่ได้จากการขายน้ำพริกกับเสื้อเนี่ย อาจารย์เอาเงินตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องไปบริจาคสถานพินิจของที่อาจารย์สถานพินิจที่จะบริจาคสถานพินิจเร็วๆเนี้ย อาจารย์จ่ายเงินเองเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 บาท 200,000 กว่าบาทด้วยซ้ำเงินส่วนตัวอาจารย์เองที่จะต้องใช้ในการบริจาคในครั้งเนี้ยเพราะว่าตอนแรกมีคนรับปากไว้แต่ไม่ให้ก็ตามนั้นอาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้อาจารย์ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเดิมทีอาจารย์ก็คิดจะซื้ออยู่แล้ว ก็เลย มันมีแอร์4ตัวที่ยังขาดอยู่ซึ่งอาจารย์ต้องซื้อเองตัวละ 20,000 กว่าบาทเพราะว่ามันเป็นแอร์แขวนมันจะแพงกว่าแอร์ปกติ แล้วก็หลอดไฟใหญ่ๆที่เป็นไฟโคมอย่างเงี้ยที่เขาใช้ในฮอลล์ในห้องประชุมของที่สถานพินิจเขาเพราะมันเป็นโดมเนาะมันเป็นโดมฮอลล์อะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วเราเข้าไปบรรยายธรรมเพราะอาจารย์เห็นมันมีประโยชน์เราจะเลยซื้อให้เขาเพื่อให้เด็กเนี่ยมีโอกาสในการเรียนหนังสือเพราะเขามีการเรียนการสอนในสถานพินิจนั้นด้วย อันเนี้ยอาจารย์ก็ทำก็ได้เงินจากตรงเนี้ยจากการขายน้ำของขายของต่างๆพระอาจารย์ทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ทุกอย่างไม่มีอะไรตำหนิติต้องได้ความจริงมันเลยทนต่อการพิสูจน์เลยไม่มีใครเอาอาจารย์ลงได้ในปัจจุบันนี้พยายามจะทำทุกอย่างพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่างพยายามจะขุดคุ้ยประวัติอดีตทุกอย่างแต่สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรผิดและอาจารย์ได้เคยพูดแล้วว่านั่นคืออดีตที่ผ่านมาของอาจารย์แล้วปัจจุบันอาจารย์ได้เลิกอดีตเหล่านั้นหมดแล้วเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า อาจารย์เคยล่มจมล้มเหลวจากการใช้ชีวิตแบบมีความเห็นผิดแต่ปัจจุบันอาจารย์มีความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วอาจารย์เอาชีวิตตัวเองนี้มาเป็นแบบอย่างเป็นสักขีพยานในการประกาศพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ว่าธรรมะของพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงคนเลวคนชั่วได้ ธรรมะของพระองค์สามารถแก้ไขคนที่มีหนี้มีสินล้นพ้นตัวจนสามารถรอดพ้นจากการเป็นหนี้สินนั้นจนเป็นผู้ปลอดจากหนี้สินได้ ธรรมะของพระองค์นี้สามารถเยียวยารักษาจิตใจของคนที่อยากจะตายเพราะมีความทุกข์จากการพิษว่าพัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ธรรมะนี้สามารถเยียวยาจิตใจคนเหล่านั้นให้ดีขึ้นได้ อาจารย์คือสักขีพยานนั้น อาจารย์เคยล้มละลาย เคยเป็นหนี้จนคนขุดคดีขึ้นมาแต่ในปัจจุบันอาจารย์ปิดหนี้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวเคลียร์จนหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าอาจารย์มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมมีสติสัมปชัญญะปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้เพราะธรรมะนี้ของพระพุทธเจ้าเยียวยารักษาอาจารย์จากคนชั่วคนเลวกลายเป็นคนพอที่มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่บ้างในปัจจุบัน อย่างน้อยก็มีคุณธรรมจริยธรรมพอจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหาจะประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้นี่แหละมันเป็นความจริงที่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์เป็นประจักษ์พยานชัดเจนต่อชีวิตของอาจารย์เองไม่ใช่ชีวิตใคร ดังนั้นเราจึงต้องน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติแก้ไขสันดานตัวเองให้ได้ธรรมะของพระองค์เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์จากการได้ยินได้ฟังคำเทศน์คำสอนแล้วนำคำเทศน์คำสอนนี้ไปปฏิบัติตามให้ได้เมื่อปฏิบัติตามได้แล้วชีวิตเราเปลี่ยนแปลงจากเลวเป็นดีนั่นแหละเรียกว่าปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่มีโอกาสในการนำธรรมะของพระองค์นี้ไปเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่ เปลี่ยนแปลงกายวาจาใจทุจริตให้เป็นกายวาจาใจสุจริตเปลี่ยนแปลงคนที่อ่อนแอกลายเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะในความเข้มแข็งได้ในทุกๆเรื่องเปลี่ยนจากคนล้มเหลวที่ต่ำต้อยต่ำตมในการใช้ชีวิตมาโดยตลอดกลายเป็นคนประสบความสำเร็จกลายเป็นคนเข้มแข็งกลายเป็นคนที่ยืนอยู่ได้ในสังคมแบบมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นคือธรรมะของพระองค์นั่นคือปาฏิหาริย์ในอรรถในธรรมในหลักคำสอนของพระองค์ พระองค์เป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนั้นธรรมะที่พวกเราได้ยินได้ฟังทุกๆคำทุกๆถ้อยคำทุกๆอรรถพยัญชนะนั่นคือธรรมะที่เป็นครู เป็นอาจารย์แก่เราในการสั่งสอนพวกเราทุกคน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเป็นศาสดาสูงสุดแก่เราทั้งหลาย เป็นผู้รู้แจ้งทั่วแดนโลกธาตุ ไม่มีใครรู้ยิ่งไปกว่าพระองค์ ดังนั้นธรรมะนี้ของพระองค์จึงเป็นธรรมะที่ไม่มีใครสามารถรู้ได้ นอกจากพระองค์เพียงผู้เดียว เมื่อวันหนึ่งพระองค์รู้ได้แล้ว พระองค์จึงนำธรรมนี้มาบอกสอนแก่พวกเราทุกคน ให้พวกเรามีโอกาสในการได้รู้ตามพระองค์ เราจึงเป็นผู้รู้ตามในหลักคำสอนนี้ได้ แล้วเราจึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ได้เฉกเช่นเดียวกันกับพระองค์ พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายแล้วในปัจจุบัน เราจึงรับนำธรรมของพระองค์นี้มาฝึกอบรมฝึกฝนตนเองให้ปฏิบัติตาม จนเราจะสามารถเดินออกจากการพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายได้ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า แล้ววันนั้นเราจะมีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบัน เราจะเดินสู่ความพ้นทุกข์อย่างยิ่งในปัจจุบัน เราจะเดินออกจากการร้องไห้น้ำตาไหลพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักของเราในปัจจุบัน ขอให้เราตั้งสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ยึดมั่นถือมั่นในพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของเราทุกคน อย่ามีที่พึ่งผิด จงใช้ที่พึ่งคือพระพุทธเจ้า จงพึ่งตนพึ่งธรรม มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ มีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ นั่นคือหลักธรรมที่อาจารย์ฝากไว้ ให้เราไปประพฤติปฏิบัติตามให้ได้ ขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนในหลักธรรมะของพระองค์ แล้วปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ให้ได้ จนกว่าจะถึงการถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบัน เราต้องเดินหนีออกจากสังสารวัฏนี้ เดินหนีออกจากความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนี้ให้ได้ เดินหนีออกจากการร้องไห้น้ำตาไหล การพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รัก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดกาลยาวนาน เลิกทุกข์กันได้แล้ว ด้วยการนำธรรมะนี้ไปแก้ไขความทุกข์ของตัวเองในใจ ทำให้ได้ แล้วเราจะปลอดภัยจากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ไม่มีอันตรายใดจะอันตรายไปยิ่งกว่า ความอยากได้ ความอยากมี ความอยากเป็น ที่ไม่รู้จักพอประมาณ นั่นคืออันตรายที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตเรา ทำลายมันให้ได้